นะครับอ่าจุกรู ร้อยห้าสิบเก้าตะกี้สามร้อยกว่านะแป๊บเดียวเหลือร้อยห้าสิบเก้าแล้วแสดงว่ารักผมมากเลยทางทางไอ้ TikTok เนี่ยอืม เออเอาทาง YouTube Facebook ครับ Facebook นี่คนดูเยอะตอนนี้ สี่ เค แล้วพวกที่เข้ามาดูนี่พวกฝ่ายความมั่นคงหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่านะ นะผมไม่ใช่ด่ารัฐบาลนะผมชื่นชมลุงตู่ลุงตู่เนี่ยเป็นประเภทเขาเรียกอะไร โคตรของนายกเลย ในโลกนี้นะไม่มีใครเก่งเท่าลุงตู่ นะลุงตู่ฟังไว้เลยนะแล้วเนี่ยไอ้พวกที่ลูกน้องลุงตู่ที่คอยจะมาอัดฟังเลยชมลุงตู่เป็นนายกที่อัจฉริยะรู้ไหมทุกเรื่องถามอะไรตอบได้หมด ส่วนจะตอบผิดหรือถูกกูไม่รู้อะนะภาษาอังกฤษไม่ถนัดก็อ่านลูกน้องแม่งก็วางยาอย่างนั้นนะ ผมอยากจะลุงฝากลุงตู่นะครับถ้าฟังอยู่นะไล่แม่งออกไปซะไอ้พวกที่ให้ที่มันให้ลุงตู่อ่านไอ้พวกชื่ออ่านชื่อวัคซีนภาษาอังกฤษเนี่ยสปุตนิก อ่าเอาอะไรต่างๆเนี่ย นะไอ้พวกนี้คือพวกที่ทำลายภาพลักษณ์ลุงตู่ แม่งก็รู้อยู่แล้วลุงตู่ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษ นะครับ คือคนเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาทุกคนไม่ใช่เรื่องผิดนะ นะลุงตู่ก็เป็นนักรบ นะดันเสือกก็มาให้อ่านอะไรนะอ่านภาษาอังกฤษสปุตนิกอะไรสปุตนิก นะอะไรเงี้ยแม่งก็กลายเป็นฮาเลยโทนี่ก็เลยลอกซะเละเลยเนี่ย นะลุงตู่โทนี่เขาพูดอะไรลุงตู่ก็ฟังฟังไปบ้างนะอย่าบอกว่าไม่รู้จัก แหม ลุงตู่ไม่รู้จักโทนี่เหรอ นะโทนี่เขาดังออกนะก็ฟังฟังก็บ้าง อย่าไปคิดว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม เพราะตอนนี้บ้านเมืองต้องการความสามัคคีไม่ใช่ลุงลุงก็เป็นคนพูดเองอะบ้านเมืองต้องการความสามัคคี ว่าแล้วก็จุกรูครับ ตอนนี้ พี่น้องประชาชนในโซเชียลถ้าผมไม่อ่านคอมเมนต์นะไม่ได้ผมพูดเองนะเขาบอกว่าการบริหารจัดการซื้อวัคซีนของรัฐบาลล่าช้า ไม่มีการเตรียมการมาก่อน นะอยู่ดีๆวันนี้พอเกิดปัญหาขึ้นมาวัคซีนมีน้อยฉีดได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด พอพี่น้องประชาชนด่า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 เข้ามา ก็ เพิ่งคิดได้ว่าต้องไปสั่งซื้อ นะครับคือมันช้าไปไงประชาชนเขาก็เลยด่าว่า นะผิดพลาดทางด้านนโยบาย ในการบริหารจัดการโควิด นะนายกก็บอกไม่คิดว่ามันจะระบาดมากขนาดนี้ก็นี่นะเพราะอย่างนี้ ก็เพราะไม่คิดคิดซะบ้างนะลุงตู่นะ จริงไหมครับจุกรู้ อย่าไปคิดอยู่คนเดียวพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยฟังเขาบ้างไม่ใช่ฟังแต่พวกอะไรที่เห็นด้วยกับเราบางคนก็เรียกว่าพวกสพรผมก็อยากใช้คำพูดคำนี้ ว่าแล้วต้องขอโทษลุงตู่นะหมายศาลผมไม่เอานะผมสองก็ดีแล้วนะครับ คืออย่าไปฟังพวกสพร นะครับเนี่ยเนี่ยแล้วประเทศมาถึงวันนี้ฉีดได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนะมันก็ช้า ประเทศที่เขาเจริญแล้วก็หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมดนะของเราเป็นไง ผมบางคนเขาบอกว่าชาติหน้าจะได้ฉีดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเชื่อว่าลุงตู่แกเก่งนะเห็นนะชมตลอดเลยนะ พูดอะไรไปปุ๊บเป็นไงแวะกลับมาชมตลอดเห็นนะบอกแล้วเพจนี้มันเพจชมนายกนะก็ฝากฝากพวกที่กองเชียร์นายกช่วยโอนเงินค่าเชียร์มาด้วยนะถือเป็นค่าโฆษณานะครับ เพราะว่าข่าวดีต้องเสียตังค์ ถ้าผมเชียร์ลุงตู่ลุงตู่ก็ต้องไปไง ลูกน้องโอนตังค์มาบ้าง นะครับ บางเพจเนี่ยรับเป็นรายเดือนนะแต่ผมไม่รู้ว่ารับจากใครนะพวกเชียร์รัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่าได้ตังค์ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไหม นะอ่านะ พี่เดชาซื้อรถเพื่อนไม่ได้ทำสัญญาเลยผ่อนจะหมดแล้วตอนนี้อะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทันปล่อยมันถือว่าอ่านแล้วแล้วกัน ว่างๆแล้วโทรมาคุย เนี่ยตอนนี้เรื่องจัดจัดหาวัคซีนเนี่ยมันไม่ทันไม่ทันกินแล้วบางคนก็เรียกมทดแต่ผมไม่อยากพูดอย่างนั้นมันดูไม่สุภาพ ผมก็เลยถามว่ามทดไปว่าอะไรเขาบอกว่าไม่ทันแดกจุกรูนะเขาด่าใครก็ไม่รู้แต่อย่าไปด่าลุงตู่ไม่ได้แกเป็นผู้นำประเทศ เจอหน้าก็ต้องยกมือไหว้สวัสดีครับลุงครับ อ่านะครับลุงเมื่อไหร่ลาออกที่ครับอะไรเงี้ยนะนะครับ เราอย่าไปด่าแกเสียหายเดี๋ยวเอ้ยฝ่ายกฎหมายดูที่เข้าไหมเข้าไหมแจ้งเลยอะไรเงี้ย นะมันมันไม่ได้ นะไอ้พวกลูกน้องก็คอยคนนี้ด่าลูกด่าด่านายกนะนายกแจ้งจับแม่งเลย นะเพราะไอ้พวกสพนี่ไม่ค่อยมีงานทำวันๆก็คอยสพ วันนี้จะแจ้งความจับใครบ้าง นะวันนี้ใครใครด่านายกบ้างทางโซเชียลนี่มันด่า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 ท่านว่างี้ครับอ่ะดีดีไปไปแจ้งแจ้งการจับ นะมาแจ้งเสร็จไปไงวางบิล ไอ้พวกนี้อย่าไปเชื่อมันลุงตู่เชื่อผมผมนี่เชียร์ลุงตลอดนะ ลุงอย่ามาแจ้งความผมลุงนี่เป็นคนเก่งมากเลยแต่อย่าเชื่อผู้สพ ภาษาอังกฤษอย่าอ่านเองเพราะเราไม่ได้จบนอก เดี๋ยวเราก็สปุตนิกปุ๊บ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 วีวีปุ๊บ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 อะไรต่างมันก็เอาไปเล่น TikTok ทำเป็น อะไรอ่ะสองจอสองอะไรอ่ะ ไดเอทไดอะไรก็ไม่รู้อะไรก็เรียกมันไม่ถูกแล้ว เนี่ยแหละครับเนี่ยปัญหาของลุงเนี่ยตอนนี้ก็ TikTok เหลือร้อยห้าสิบเอ็ดเอ่อ YouTube สองพัน กว่า Facebook เท่าไหร่วะ สี่ สี่เค กว่า สี่พัน กว่าก็แชร์กันไปแชร์ไปถึงลุงตู่เลย ก็สงสารลุงตู่นะตอนนี้อาการหนักทั้งโอ้โหปัญหาอะไรอย่างเงี้ยต้องกู้เกอร์อะไรเพิ่ม นะโทนี่ก็โทนี่แกก็เสียดสีนะบอกว่าลุงตู่นี่แกอะไรเก่งแต่เก่งแต่อะไร เก่งแต่กู้เก่งแต่ใช้เงิน นะหาเงินไม่เป็น ลุงจะว่าไงล่ะโทนี่เขาด่าลุงนะลุงถ้าลุงแจ๋วจริงลุงแจ้งแจ้งจับโทนี่เลยอ่ะ นะ นะครับเขาบอกว่าลุงหาเงินไม่เป็น นะหมายถึงหาเงินเงินเข้าหลวงนะ หาเงินเข้าหลวงนะลุงหาเงินไม่เป็น นะจริงหรือเปล่าลุงลุงตอบเลยลุงลุงตอบเลยลุงมีวิธีการหาเงินเข้าคลังหลวงยังไง เพราะโทนี่เขาบอกหาไม่เป็น ใช้แต่เงิน นะนี่โทนี่ว่านะ ลุงแจ้งจับมาเลยจับโทนี่ ลุงกล้าเปล่ากล้าเปล่า นะครับ เออนะครับ เนี่ยผมเชียร์ลุงตลอดนะครับ ลุงอย่าไปให้ใครมาแจ้งความผมนะถ้าถ้าไม่ถ้าเพจทนายคลายทุกข์ไม่มีนะ โอ้ลุงเหงาเลย นะผมเนี่ยเป็นเป็นเพจที่เชียร์รัฐบาลเชียร์เลยนะ นะผมพูดเสมอเนี่ยถ้าถ้าลาออกได้ออกเลยผมเชียร์เพราะอะไรผมสงสาร แกยึดอำนาจมาปีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เจ็ดปีแล้วเนี่ย แกเสียสละเป็นนายกตั้งเจ็ดปีแล้วเนี่ย ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนและพรรคร่วมรัฐบาลนะ ให้แกพอเถอะครับเพราะแกเนี่ยเสียสละเป็นนายกตั้งเจ็ดปีนะแกบอกแกไม่อยากเป็นเลยถ้าเลือกได้นะถ้ามีใครเป็นแทนแกได้นะแกออกแล้ว ผมสงสารแกมากแกเสียสละเป็นนายกตั้งเจ็ดปีว่าแล้วก็จุกรู จุกรู จุกรูเนี่ย ผมเป็นคนที่เชียร์นายกนะเนี่ยแกเสียสละมาเจ็ดปีพี่น้อง สงสารแกนะให้ให้แกไปเถอะ พักผ่อนอยู่กับเมียกับลูกเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไรไป นะแกก็ต้องมาทำอะไรที่แกไม่ถนัดเพราะแกเป็นทหารนะอยู่ดีก็ให้แกมาพูดเรื่องวัคซีนอะไรสปุตนิกอะไรอยู่นั่นน่ะ เอองานแกก็หนัก นะรับผิดชอบอยู่คนเดียวทั้งประเทศเนี่ย นะประเทศก็ไม่ใช่ของแกคนเดียว เออยุ่งไปหมดไหนจะสามนิ้วไหนจะอะไรมากันอีกนะเพนกวินลุงอะไรเต็มไปหมดแกยุ่งไปหมด แกก็ตอบได้หมดเรื่องอะไรจะอะไรใครถามเนี่ยแกรู้ไปหมด นะครับอืม เออหลายๆคนบอกสงสารลุงอืม นะจุกรูแชร์แล้ว ลุงแกอยู่อีกไม่นานหรอกแค่ยี่สิบปีพอวันนี้อาจารย์หล่อนะครับ เอ่อ นายกมักพูดเสมอว่าผมไม่เป็นแล้วใครจะมาเป็นนายกล่ะเออแกชอบพูดอย่างเงี้ยถ้าผมไม่เป็นแล้วใครจะเป็นล่ะ ใครจะเป็น โทนี่หรือไง อ่าจุกรู จุกรูครับอ่าทาง TikTok ยังร้อยห้าสิบสามตะกี้สามร้อยกว่าแล้วเรตติ้งทำไมตกเร็วจังวะกู เอาแชร์กันเยอะๆหน่อย ถ้าอยากให้มาจัดบ่อยๆมันต้องมีคนดูไม่ใช่มันนั่ง เห่าเป็นหมาเลยไม่มีใครดูเลย นะเห่าไปเห่ามาอยู่คนเดียวแม่งก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าจุกรู จุกรู จุกรูจุกรูนะครับ เออนะครับ นะก็ TikTok ก็มีช่อง ลูกศิษย์ลูกหาผมก็ไอเดชาธรมันมันอยู่อะนะอะไร TikTok เทวดาอะไรก็ลองลองดูบ้าง ไอหานั่นก็นั่งเห่าไม่มีใครดูอะลองไปดูมันหน่อยนะ นะครับมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอ่ะ อืมก็มีเรื่องอะไรนึกไม่ค่อยออกแก่แล้วไม่นึกอะไรไม่ออก นะครับก็มีเรื่องของใครของอ่าสันทนะ <coughs> สันทนะประยูรรัตน์ ที่โดนฟ้องเรื่อง อ่าเป็นมาเฟียเป็น อะไรตลาดตลาดใหม่ดอนเมืองจำได้ไหม สมัยนายพลตำรวจโทคนดังเขามีอำนาจสมัยนั้นยุคแรก ตอนนี้ก็กลับมามีอำนาจแล้วนะนะแล้วก็เสร็จแล้วก็เนี่ยก็โดนจับเรื่องเป็นมาเฟียตลาดใหม่ดอนเมืองอะไรเนี่ย นะครับตอนนี้ก็สันทนะก็ชนะทั้งศาลต้นศาลอุทธรณ์เห็นเตรียมฟ้องกลับ คนที่สั่งการให้มีการดำเนินคดีกับสันทนะกรณีตลาดใหม่ดอนเมือง นะครับเห็นบอกกำลังจะเช็คบิลกลับไป ก็ว่ากันไปตามกติกาครับ นะก็ดูครับพี่ต่อหรือสันทนะเนี่ยก็จะเช็คบิลพวก ดับนายพลทั้งหลายที่สั่งการสมัยนั้น เล่นงานสันทนะว่าเป็นมาฟงมาเฟียตอนนี้แกเตรียมเล่นงานกลับแล้วเพราะแกชนะหมดแล้วก็ยินดีด้วยกับพี่ต่อนะ นะก็จะฟ้องกลับพวกนายพลสมัยนั้นที่ไปเล่นงานสันทนะ หาว่าเป็นมาเฟียคุมตลาดดอนเมืองจำได้ไหมล่ะโอ้ใครล่ะระดับนายพลน่ะ เนี่ยเห็นเนี่ยสันทนะจะดำเนินคดีกลับแล้วก็ว่ากันไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามตามพยานหลักฐานอืม นะครับอ่านะครับอ่าเดชาธรนะครับนี่ลูกศิษย์ลูกหาผมนะ เห็นเมื่อนั่งเห่าเช้าเห่าเย็นไม่ค่อยมีใครดูเลย